สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่องไอมินทีวีครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนโช๊คนะครับ โช๊คของอ่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็น Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปี สองพันสิบสอง สิบสาม ประมาณนี้นะครับ โดยการที่เปลี่ยนด้วยตัวเองนะครับ ทำด้วยตัวเองก็มีน้องมาช่วยนะครับ กูถ่ายอย่างเดียวเลย กูไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดนะครับ วิธีการเปลี่ยนโช๊คนะครับ Honda Click ให้เราถอด U-box ข้างบนออกนะครับ จะมีน็อต ลอง คลำดูนะครับ น็อตอยู่ใน U-box ด้วยนะครับ ต้องถอด U-box ออกมานะครับ เนี่ยแล้วก็ดูดูเนาะดูจากน้องที่เขาแงะนะครับ ชุดสีจริงๆแล้วอ่ะ บางคลิปอ่ะเขาก็จะถอดทั้งหมด นะครับ แต่ว่า ทางนี้เราสามารถถอดเฉพาะด้านข้าง นะครับ แล้วใช้เนี่ยตัวของ บล็อกกุญแจนะครับแหย่เข้าไป นะครับ ง่ายกว่าโดยไม่ต้องถอดทั้งหมดนะครับ ก็มาขันด้านล่างน็อตด้านล่างอีกหนึ่งครั้งนะครับ น็อตจะมีสองตัวด้านบนกับด้านล่างนะครับ แค่นี้เอง นะครับ ตัวของด้านล่างเนี่ย ตัวของโช๊คเนี่ยจะเป็นเห็นไหมจะเป็นตัวของเหมือนแบบคู่นะครับ ในการ ค่อมตัวของ รถยนต์ตัวของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตอนเอาออกนะครับ ให้เราจับ ตัวของ ตัวรถด้านบนนะ มองภาพออกไหมตัวรถด้านบนนะครับค้ำ จับไปด้วยหนึ่งคนนะครับ อ่า ไขออกมาเลยนะครับ เนี่ยครับ มันจะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วให้เราจับข้างบนไว้ง้างข้างบนไว้นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ พยายามขยับขยับหน่อย เพราะว่าถ้านานๆแล้วว่าส่วนมากมันจะดึงออกยาก อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เราดึงออกมาแล้ว นะครับ ในส่วนตรงนี้
ข้างหน้า U-box
เรียบร้อยครับ แล้วก็เรานำโช๊คใหม่เข้ามา เป็นโช๊คของ kyb นะครับ เห็นไหม แล้วก็แหย่เข้าไปนะครับ ด้านล่างเราก็ทำการ สวมน็อตก่อนก็ได้นะครับ หรือแหย่ข้างบนก่อนก็ได้ แล้วแต่ถนัด ลองทำดูครับ ไม่ยาก
เข้ามา
การเปลี่ยนโช๊คนี่ไม่ยากเลยจริงๆนะครับ ง่ายๆทำได้ด้วยตัวเอง นะครับ ข้างบนก็มีน็อตตัวหนึ่ง ข้างล่างมีน็อตตัวหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับ อันนี้ก็ใส่น็อตเข้าไป เห็นไหมชุดสีเราไม่จำเป็นต้องถอดออกหมดนะครับ พยายามแบบง้างออกมานิดนึงนะครับ ก็พอที่จะใส่บล็อกกุญแจได้ อ่า หนึ่งคนอ่ะจับตัวของตัวของเบาะไอตัวของที่นั่งอ่ะขึ้นไปดันขึ้นไปครับ มันจะได้ง่าย นะครับ โอเค อันนี้เข้าได้แล้ว อันนี้เราก็พยายามขันให้มันเข้าล็อกก่อนนะครับ เพื่อจะ มาทำการใส่น็อตข้างล่างอีกหนึ่งตัว ตัว Honda Click นะครับ เปลี่ยนง่ายไม่ยาก นะครับ มีคุณมี เครื่องมือไม่กี่ตัวก็ใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ไม่จำไม่ได้ว่าข้างบนใช้เบอร์อะไรข้างล่างใช้เบอร์อะไร แต่สูงสุดส่วนมากมันจะใช้เบอร์แค่เบอร์สิบสี่นะครับ จะไม่ค่อยเกินนี้หรอก จริงๆถ้าเราใส่ ใส่ด้านบนพอให้มันยึดอยู่แล้วก็มาใส่ด้านล่าง ทีเดียวก็จะได้อยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่อันนี้ขันแน่นเลยน้องน้องขันแน่นเลย นะครับ อันนี้ก็อ่าอีกอย่างหนึ่งถ้าเราจะหมุน มันจะมีเห็นไหมมันจะมันมันต้องหมุนด้วยนะครับ เพราะด้านหนึ่งอ่ะมันจะเป็นเกลียวอีกด้านหนึ่งมันจะไม่ใช่เกลียวนะครับ เห็นโลโก้ KYB ไหมนะครับ นั่นแหละ ถ้าเราต้องการให้มันเห็นหันมาด้านนอกอ่ะ ให้เราหมุนโช๊คมาอีกด้านหนึ่ง แต่พอดีไม่ได้หมุนนะครับ พอดีมือใหม่ เห็นไหมมีนะ โลโก้นะครับ ง่ายนิดเดียว โอเค อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง อีมินทีวีด้วยนะครับ สวัสดีครับ